โจได้ยินปะนึกอะ
จะกาละฉันนะ 这个像舒服舒装苦巴的ฉันนะ
พี่ แกบอกว่าอย่าทักมั่วนะแต่ว่าผมได้ยินจริงๆนะครับ โจใกล้เรามากแล้วนะชันนะ โจเนาะ
อย่าเดือ
เดี๋ยววะ แกเจอแล้วพี่พี่
我要
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนั่นนู่นนะ โคตรไว
ไงเรียกอะไรฉันนะเรียกอะไรโย
พี่ลุงกระเลี่ยงวิ่งตามแล้ว เฮ้ยพี่ลุงกระเลี่ยงแกเฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย พี่โดนแล้ว เฮ้ย กราบสวัสดีลุงป้านะอาและพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะเสือป่า Channel พี่พี่ และวันนี้นะครับพี่ๆผมก็มากับลุงกะเหลี่ยงนะครับอยู่ข้างหน้านั่นเลยนะ ลุงกะเหลี่ยงวันนี้จะพาผมไปไหนครับน้ำมาลิโกเยอะเท่าไหร่
ก็มาลีลุง
แกเนี่ยมายืมมีดผมนะพี่ๆ
เทจุงเท
แล้วแกจะพาผมเนี่ยไปไหนไม่รู้นะให้แกพูดนะ ลุง น้ำมาลิโกเยอะเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะ
บลีกูเนลีลุงพุ่งฉับเลอละจงนะเลอ พุ่งฉับเซอไทยเมื่อไส้นะ
แกบอกว่าแกจะไปแก้แค้น ไอเด็ก หรือว่าไอคนนั้นนะที่มันเนี่ยมาบุกลุกลานบ้านลุงกะเหลี่ยงวันนั้นนะ ที่มันเนี่ยโดนผมเล่นงานไปนะ
จะใส่นะมีฉับเลอ
แกบอกว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยเป็นหมอผีที่ว่ามีอาคมที่แกร่งกล้ามากๆนะ ลุงบอกว่าลุงจะไม่ปล่อยไว้แม้แต่คนเดียวเนี่ยนะพี่พี่ มึงโจมึงโจเสียโอ้คนแหละ
อย่าเด้อคลายกับใจลีลองชูช่องลาเนอะ
แกบอกว่าแกพอจะรู้เส้นทางอยู่นะ แกจะเดินตาม อ่าเส้นทางที่ไอ้พวกนั้นเนี่ยมันใช้หนีนะ ลุงเนี่ยรู้จักการสะกดรอยตามหมดเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวลุงเนี่ยพาผมไปด้วยนะพี่ๆนะไปดูเป็นแนวทางนะครับว่าการเข้าป่าเนี่ยเป็นยังไงนะโอเคพี่เดี๋ยวเราเดินตามลุงกะเหลี่ยงกันไปเลยนะครับไป ลุงโจ้นะเซียวเขาแหละ
อ่ะโอ้เลอะจะบ้องลาเนอะ
แกบอกว่าต้องค่อยๆเดินตามเส้นทางตรงนั้นลงไปนะ พี่ๆเห็นป่าตรงบ้านลุงกะเหลี่ยงไหม นี่เลยนะพี่ๆผม เดิน เข้ามาจากฝั่งบ้านลุงกะเหลี่ยงข้างในนู่นนะเดินทะลุ ลงมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีทางแยกนะ
เอออยู่นะคือสมลาองโกเฉอเออเต
ชิ้นได้แล้วลุงโจ
ดูไส้ ไทยชุงเช ดูไส้กลางเฉเซ ไทยตายไส้เฉโอนะ
แกบอกไอ้พวกนั้นนะมันมีอาคมที่บอกว่าน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ลุงบอกว่าไม่อยากจะปล่อยพวกมันไว้นะเพราะว่ามันเป็นภัยนะครับ มันจะต้องมาลุกลานบ้านลุงกะเหลี่ยงอีกแน่นอนนะ
是不是？
แกบอกว่าปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ
是不是？
了。
จอยภาษาเขาแหละตรงนี้มันเป็นป่าแถบไหนเนี่ย
有把地方同学，
ถึงมันทำไมมันคุ้นๆจังเนี่ย
有点
พี่ผมเดินเข้ามาจากบ้านลุงกะเหลี่ยงข้างในนู่นนะ
厉害。
เราเดินเข้ามาถึงตรงนี้มันจะมีทางแยกนะ
我这个
นี่เลยไปนี่กับ ตรงนี้นะ ข้างล่างนู่นก็เป็นหมู่บ้านนะครับพี่พี่ หมาเห่าอยู่เลยนะ
越来越。
โจป่าเงียบมากเลยนะ เสียงนกก็มีเล็กน้อยนะโอ้ก็ไม่เยอะ มึงเจอเยอะเคยโอ้ได้อะ ฮะ
哎呦，水汤了木内木了，
เห็ดมีอีกไหม
哦，二那块。
แกบอกว่าเห็ดมันแทบไม่เหลือแล้วนะเพราะว่ามันหมดฤดูแล้วนะพี่พี่ รออีกทีก็ปีหน้าเลยนะ
你呀，可以呢。
มึงเจอผมเดินแยกได้ไหมเดี๋ยวช่วยกันหากะลีเยลิแจ้งกับพอเลเซีย
你是啊，去去有呢，ลองสามมีสาพลันก็โอเดียใส่ชะองชะลงใส่ควางดันแล้วชะภาษาครูใส่อยู่นะ
พี่แกบอกว่าอย่าไปมั่วนะ เพราะว่าป่าแถบนี้เนี่ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะพี่ ตรงนี้แหละนะที่ผมบอกว่าเป็นถิ่นของพวกไอ้โผนแล้วก็กลุ่มพวกโจรป่านะ ผมว่าน่าจะเครือข่ายเดียวกันนะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของกลุ่มโจรป่านี้มานะ แล้วทีนี้เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนกลุ่ม เป็นกลุ่มพวกไอ้โผนก็เป็นไปได้นะพี่ๆนะ พวกไอ้หมอผีไอ้โผนเนี่ย
ไฟนะ
โจป่ารกมากเลยนะแถวนี้
เนี่ย
จะคิดกันนะ
这个ไฟ你讲的那ไฟโอ้จะขี้เกลือละ
แกบอกว่ามันต้องอยู่ในป่าแบบนี้แหละนะเพราะว่าถ้าอยู่ใน ที่โล่งๆมันนะมันจะเตะตาคนเกินไปนะครับต้องเข้าไปอยู่ในแถบป่านะครับถึงจะหลบซ่อน
เออก็
คนจากภายนอกได้นะ ไอ้พวกนั้นเนี่ยมันจะลงมาเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ ยามที่พวกมันเนี่ยหาพวก อาหารหรือว่าพวก น้ำดื่มนะครับพี่ๆนะ เนี่ยมึงโจรอยทางเก่าพวกมันแน่เลย เมียภาษาลองเลยเซภาษาเนี่ย
你要那么个这个呢？你的在青岛我同学了，没个这个呢。
เนี่ย แกบอกว่าลุงกะเหรี่ยงแกบอกแกมาเจอพวกนั้นเนี่ยมันนั่งอยู่แถวๆนี้นะพี่ๆเห็นไหมเป็นลานกว้างๆโล่งๆตรงนี้เลยนะ คาดว่าน่าจะมี ห้าหกคนใช่ไหมลุงเมียมึงเจอ
你的在那我来个。
น่าพี่ๆตามที่ผมบอกเลยเนี่ยที่โล่งเตียนมันประมาณห้าหกคนนะ ดูดิ โล่งจัดเลยแล้วตรงนี้ก็เป็นเส้นทางนะมึงโจ ใช่ไหม
没有，不差有呢。
สามันมีหลายที่มากๆเลยมันทำให้เราสับสนนะ เนี่ยมึงเจอนะพอว่าเรา
มีอ่ะ
เราเดินมั่วซั่วเนี่ยเราอาจจะหลงได้นะเพราะว่ามัน อาจจะมีคาถาพวกมันกำกับไว้นะ
เหมือมาเรือคุณเอาใช้เชาก็อังเท่านี้ลูกไก่น้องบุ้ง
ลูกไก่
เออ
แกจะเอาไม้นะพี่พี่ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะ พระโทษอ่ะ
มาอยู่เมียไซรีภาษาบุคคลเลย
แกจะทำพิธีอะไรไม่รู้นะ เพราะมันมันทำเส้นทางมาเยอะมากๆพี่พี่ดูดิ ตรงนี้ก็เส้นทางข้างในนู่นก็เส้นทางนะแล้วก็ตรงนี้ เป็นทางที่โล่งสุดๆแล้วนะ ถ้าเราเดินมั่วเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะหลงออกนอกเส้นทาง ได้เลยนะครับลุงกะเหรี่ยงบอก ตอนนี้เดี๋ยวแกจะดูนะว่า ต้องทำยังไงนะ ตาแกก็ไม่ค่อยดีด้วยนะมองได้แค่ข้างเดียวเพราะว่าแกโดนหมีผีเนี่ยเล่นงาน ตรงกลางลูกตาทำให้แกเนี่ยเสียตาไปหนึ่งดวงนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้หมีผีตัวนั้นเนี่ย มันเนี่ยเป็นหมีของใครนะหรือว่ามันเป็นตัวของมันเองอยู่ตัวเดียวลำพัง
โอ้ โอ้
แกบอกว่าแกจะฉายเดี่ยวคนเดียวนะถ้าเจอ แกไม่ปล่อยไว้แน่นะ โจมันชี้ไปทางไหนอะ ทางนี้อะมึงโจ ทางนี้ใช่ไหม
เลยอยู่ มีละ
พี่ดูดิแกโยนไม้ออกมาไม้มันชี้ไปทางด้านนี้นะ แสดงว่าเราอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากมันแล้วนะ มึงโจไป เดินต่อ
เงินลีเนี่ยก็สู้ดูซีภาษาอ่ะ
แกบอกว่าห้ามห้ามเสียงดังเด็ดขาดเลยนะ แกบอกว่าถ้าเจอตัว ไอ้คนที่เราตามหาเนี่ย แกจะฉายเดี่ยวคนเดียวเลยนะ แกบอกผมไม่ต้องเข้าไปยุ่งนะเพราะว่า ถ้าเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นภาระของแกได้เพราะแกก็มีวิชาป้องกันตัวเองเหมือนกันนะพี่พี่ ผมก็มีนะแต่ถ้าแกต้องการความช่วยเหลือนะผมเข้าไปทันทีเลยนะ ไม่ปล่อยให้แกโดนทำร้ายแน่นอน นี่พี่ตามที่บอกเลย มันมีเส้นทางเหมือนกันนะทางเนี้ย โจผมเดินมาผมรู้สึกแปลกๆมากๆเลย เยอะใจของคนนะเยอะมองเยอะก้าจะใจลองหรอ เยอะก้าเขียนนะช่วงหน้าจัง
ไม่เหลือซุ้งเกลืออยู่ โอ้กันเน่เฉยจะซ่องรีบเป่ากุ้งซะละอะเคออยู่เนอะ อามีไม่เหลือซุ้งเกลือเลิกกับไกกับเพอสิเนอะ
โจได้ยินไหม
จะใส่เนอะโอเดทูพูเลยพู โอยี่กี่โอมังมา เบอร์น้องใหม่หลีใจสีละเชตุนอยู่นะกันเน่จะเอาฉลุง
แกบอกว่าแถวนี้เนี่ยมันมีแต่พวก เป่าคาถาอาคมกำกับเส้นทางไว้นะครับ ถ้าใครเดินมั่วออกจากเส้นทางเมื่อไหร่นะหลงป่าแน่นอนนะ โจนี่เราจะขึ้นเขากันแล้วด้วยภูเขาอยู่ตรงนี้เองนะ ก็มาท้องคุลงหรอมะ
มีละ คุณลุงละพลาวอยู่และละไซ โอลองเนอะไซ ชูชบุเซอ จังดูไซกับโล ยี่ต่างกุยตาคงจะบังกูอยู่ละเมียไซ พระเออใช่ไหม
ใช่แน่นอนพี่ๆตรงเนี้ยเป็นเส้นทางหลักของพวกมันนะ พี่ๆดูจากการแบบว่าตรงโล่งๆเนี้ย ฝีมือมนุษย์นะครับพี่ๆไม่ใช่ฝีมือป่านะ เนี่ยยังมีรอยฟันเก่าอยู่เลยนะเหมือนโดนมีดฟันหลุดนะเนี่ย เป็นคนแน่นอนนะมึงโจเพราะว่าป่าแถบนี้เนี่ย สัตว์ป่าไม่น่าทำให้มันโล่งเตียนขนาดนี้ได้นะ
ไม่เลซุงเกลือโอบะเชียวโอบะบะ
มันจมคอยกล้าเชชนะละสิ
个ใจกูกูสู้
พี่ๆลุงกะเหรี่ยงแกจะพาผมขึ้นเขาแล้วนะ
จะเศร้าอยู่นะเลเซอร์นะ
แกบอกว่า แกบอกว่าห้ามแบบว่าห้ามพูดอะไรที่มันเหลวไหลที่เป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ห้ามแบบว่าอะไรนะ ห้ามพูดมั่วกลางป่าหรือว่าโม้อะไรกลางป่านะมันไม่ดีนะ โจได้ยินป่ะนึกอะ
จะกละใช่ไหม แต่ก็ จังสู้กูสู้ก่อนคูบ้าเลยใช่ไหม
พี่ แกบอกว่าอย่าทักมั่วนะแต่ว่าผมได้ยินจริงๆนะครับ โจใกล้เรามากแล้วนะ ไอ้เบาเกยยังมือนะ
แล้วนั่นแหละ
นึกอะ
มีชับเลือ
มันเข้ามาใกล้เราแล้วนะมึงโจ
มีกระเพลาเอออ่ะ อ่ะมีกระเพลาเออนะ อย่าขี้โอละ อย่ามาเงี้ยดังเทนะใส่คู
นั่นโจ มันส่งเสียงแล้ว
มียเน
ก็พอเรือหรือท้องก็พอเรือ
อูเบา 后了个
หรือท้องก็พอเรือ
那โอแล้วพ่อกระเพอเนบ่เงี้ยเบาพ่อ
แกบอกให้ผมเนี่ยอยู่ข้างๆแกนะ
ไปเอะ
อย่า ออก ออกห่างจากตัวแกมากแต่ว่าเราก็อย่าเข้าใกล้ในยามที่เขาเนี่ย กำลังจะสู้นะ โจไปไหน โจจะเข้าไปหามันเหรอ
你要怎么理？
พี่แกจะเข้าไปดูนะ โจมันได้ยินไหม
你们银行头，你去哪的来？
พี่พี่ แกรีบเร่งมากเลยนะ
我过来，你加油！你加油！
ตรงนี้ก็เป็นถิ่นของพวกมันหมด
别别！没那我手外呢，放几手，你们凹起来的时候，我
จมขออากาโซ่ทั้งนั้นละมั้งโอ้โหเลย
啊没得吃欧个得啥也。
พี่แกบอกว่าไอ้คนนั้นน่ะมันมี วิชาเหมือนกันนะ มันใช้คาถาอะไรไม่รู้นะ ลุงกระเหลี่ยงขึ้นไปเนี่ยไม่เจอตัวมันเลยนะแต่ว่าเมื่อกี้ผม ได้ยินจริงๆนะ แกกำลังทำพิธี
加油！
พิธีเปิดป่านะพี่พี่ จะได้เห็นตัวมันชัดๆนะมึงโจรเนาะ
อย่าเดือด
เดี๋ยวยังวะ
我要
แกเจอแล้วพี่พี่ เฮ้ยเฮ้ยนู่นนั่นนู่นนะ โคตรไว
ใจเรียกอะไรสินะเรียกอะไรโย
พี่ลุงกระเลี่ยงวิ่งตามแล้ว เฮ้ย พี่ผมต้องตามไป
เย่เย่ใจเอาเย่ใส่มาใส่ออกมาตะเนอะ
โคตรไวเลยพี่พี่ ลุงกระเลี่ยงวิ่งใส่เลยนะ ผมตกใจเลยไม่เคยเจอลุงแกเป็นแบบนี้เลย ตามแกแทบไม่ทันนะมีแต่พวกกอไผ่ แกลุยหมดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย พี่ลุงกระเลี่ยงแกเฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย พี่โดนแล้ว เฮ้ย ลุงกระเลี่ยง พี่พี่ลุงกระเลี่ยงเล่นงานมัน
去再搞外苦了，没关，
ฮะ อะไรครับ
往中嘛搞西ไปเออละเก่าคู่
มึงเจอจะเอามันตายเลยเหรอ
别要，就再也没去摁就脏。
แกบอกว่าไอ้พวกนี้ปล่อยมันไว้ไม่ได้นะ มึงโจ
เออ
น่าเชื่อเบอร์อะ
去不他妈他所以让路要哟，
พี่แกบอกว่าโดนมาหลายทีแล้ว ผมก็จะให้ดูไม่ได้แล้วนะครับ
我不路咋把二哟，
แกพูดภาษากะเหรี่ยงเนี่ยถ้าแปลออกมาเนี่ยมันจะ
搞外苦了。
ติดแดงเลยนะแต่ผมพูดไม่ได้พี่ ผมไม่กล้าเข้าใกล้ด้วยนะ
起了。
ตกใจหมดเลยพี่พี่ลุงกะเหรี่ยงจู่โจมมันแบบว่า ไม่ทันตั้งตัวเลยนะ มึงโจ้ไอคนนี้ละมั้งสิทธิ์ไอโผนอะ
别要，再要了都。
เรียบร้อยเรียบร้อยมึงโจ้ มึงโจ้จะทำยังไงกับมันต่อ
ไว้ชัวอามาเล่าองไว้ทั้งเดิมไปสู่และ จะไปอยู่นะ
แกบอกว่าจะปล่อยมันผีป่าเลยนะ
อามา
แกจะไม่ใยดีกับมันเลยนะครับ
ไว้องไว้เล่าองไว้
แกจะปล่อยให้พวกหนอนเนี่ยชอนชัยมันเลยนะ
เอาจะต้องไปอยู่นะ
คำแปลบางทีนะมันอาจจะรุนแรงนะพี่ผมไม่กล้าพูดเยอะนะครับ ดูจากเสื้อมันเลยพี่พี่ เสื้อมันเปื้อนหมดเลยนะ
อย่ามามาดาอันเลออันเลอแล้วใส่ใจออกนะอย่ามาใส่หลีใจกล่องเลยอย่ามาใส่โอ้โหถุงถุงโยละ
พี่แกบอกว่าแกจะให้วิญญาณของไอ้ตัวนี้เนี่ยไปเป็นผีเฝ้าบ้านให้ลุงกะเหลี่ยงแกนะ โอ้ย
เชื่อไม่ใช่เออใส่นะ
ตัวเนี้ยมันพวกแบบว่าพวกเดรัจฉานแล้วก็โหดด้วยนะ
พี่ลี่และชีของเตี้ยบอกโอ้ลักจะใส่ของมีสุดแล้ว
โจมันดิ้นพลุ่นพล่านแล้วนะ ดูเสื้อมัน
เมื่อคู จะเก่าเอาผงเยาชนะเม อ่าจงเอามองใจยองซีเดะอย่ามาเอาเชื่อเรา
พี่แกจะทำพิธีอะไรอีกก็ไม่รู้นะ โจ มันยังดิ้นอยู่นะนะ มันเจ็บหนักแน่เลยนะ
อ่ะใส่เสียชนะใส่โอเดเชอโอเดเชเอาอารมณ์นะ
แต่ว่ามันตายยากนะพวกเนี้ย
มองจูบะเอาใจอ่ะใส่ชะเอาทุ่งลงมาใส่มาใส่
ต้องเล่น แกบอกว่าแกต้อง ถอนของให้ตัวนั้นก่อนนะไม่งั้นมัน ทรมานตัวมันนะพี่พี่ พี่พี่พี่ดูจากเสื้อมันนะ
โอ้
เสื้อมัน
โอ้
ดูดูเสื้อมันเปื้อนหมดเลย
โอ้ ทันทันเลิกเชอจะต้องของ
พี่พี่แกทำพิธีเสร็จแล้วนะ โจ้ ลงยังวะ อ๋อพี่พี่ดูเสื้อมันดิ เสื้อมันโอ้
จางเนี่ยมันจะจ้างไว้ไอ้ไฟจะเอาเหลาเนี่ย
โหตกใจมันเลยลุง ปล่อยมันงั้นแหละ
อามาเล่าอ้องไว้
แกบอกปล่อยให้หนอนกินไปเลยนะครับยังเป็นประโยชน์กว่าเยอะเลยถึงพวกมันอยู่ไปเนี่ยพวกมันก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะ เมียมึงเจอ
ไฟกับโผล่ โค พันน่ะกับโผล่ยีกับโผล่เชื่อแต่ไส้
ฮะ พี่เราจะออกจากป่าแล้วนะ ไปมึงเจอ
我把酱皮皮了。这อยู่นะเอาเพลไฟนะใส่เยอะๆเอาเธออยู่นะ
พี่แกบอกว่าเราต้องรีบออกเลยนะเพราะว่าถ้ามันเสียชีวิตหนึ่งคนเนี่ย พวกพวกมันเนี่ยรู้หมดเลยนะ มันจะมาตามอีกแน่นอน เมียมึงจ่อเมื่อกี้ลงก็ได้
ยี่ลงกันแล้วชนะใส่ใส่เยอะกี่ก็ใส่เพลไฟนะ
อ๋อ มึงโจมันสุดยอดเลยเมื่อกี้ผมตกใจเลย ตอนที่ลุงกะเหลี่ยงเข้าไปจู่โจมมันนะพี่พี่ผมเนี่ยตกใจหมดเลยนะ มึงโจ
นั่นแหละ
ไทย
บ่เบิดไทยเลย
พี่เดี๋ยวเราออกจากป่ากันก่อนนะพี่ๆนะเพราะว่า
ก็บัดไทยชนะยังก็
เดี๋ยวไอ้พวกนั้นเนี่ยมัน เราต้องเดินทางกันอีกไกลเลยนะครับกว่าจะถึงบ้านลุงกะเหรี่ยง
ก็บัดไทยทงเมยลองเมยลองทงนะก็ไทยทงมานะเจ้าจะสั่งมาปวงเจ้าก็จะใส่อยู่นะ
แกบอกว่าถ้าไม่รีบออกจากป่า ก่อนพระอาทิตย์ดวงนี้ตกเนี่ย เราไม่ได้ออกจากป่าแน่นอนนะ โอเคพี่เดี๋ยวผมรีบเดินทางออกกันกับลุงกันก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวเจอกันตอนถึงบ้านลุงแล้วกันนะ โอเค ลุงโจมาคุยกันเฉยๆนั่นแหละสิผมได้ยินเสียงเหมือนมีอะไร มากันเยอะมากๆเลยตรงข้างล่างนู่นน่ะ
ชนะเมก็เพลาจุงอะมองเลอเบอร์เมื่อใส่เลอ ไม่ละซุ้งเกลืออยู่นะอาศัยชนุ่งจ้า
พี่ลุงแกบอกว่า ไอ้พวกนั้นเนี่ยมันรู้ตัวแล้วนะครับมันพยายามวิ่งตามออกมากันอยู่นะ ลุงโจเราต้องรีบกลับแล้วมั้ง
นี่ละ เชยก็ว่าทางใดยังใดก็ก็ไทยไปโอ้เหลอแก่แหละ
น้ำเนิ้มก็ไม่ได้เตรียมมาด้วยนะ ต้องลงไปเราต้องออกจากป่าก่อนพระอาทิตย์ดวงนี้จะตกเลยอะ
อืม
ไม่งั้นไม่ได้ออกจากป่าแน่นอนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าแล้วพี่พี่ อ๋อลุงโจห้าโมงกว่านี่คือว่า ถ้าเราออกไม่ทันเนี่ยคือป่าเนี่ยปิดเราลงป่าเลยนะไฟชงไฟฉายก็ไม่ได้เตรียมมา
นี่แหละก็ดำไม่ดับห้องเสียโอ้เลยต้องเล่าแหละ ก็ตัว
ไฟฉายก็ไม่เตรียมมานะพี่พี่
ก็ตัวกันนี้จะใส่อยู่นะก็ซาน้องซาพลังฉันเล่า
มัน เราเดินมาไกลแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าตรงนี้มันตรงไหน โจ้
นั่นแหละ
โยพวกอะไร
อายุ
ใส่เบิร์ดอ่ะ
thành bữa là rồi bắt thànhภาษากลางกงแล้วอยู่น้องแจ๊
ก็บอกว่าแกต้องเดิน ขึ้นตรงเขาอีกนิดนึงแล้วก็เดินอ้อมกลับไปทางนู่นนะ
คุณลุงกับพลาวอยู่แวะลึกกับว่า ห้องเทคุณลุงกับพลาวอยู่
แกบอกไอ้เขาลูกนี้นะที่แกเดินมาเจอ แกต้องเดินอ้อมกลับไปทางข้างล่างนู่นนะ โห
อะคูชาอะคูละเดินนะ อะเคยอยู่นะอะใจยองเด้อ
เราเดินมาไกลเหมือนกันนะลุง
นี่แหละ ใหญ่ก็เชียว อะเม อย่าเด้อเบอร์กับเพลาไส้กับเพลาจ่าบ่นะอย่าเยี่ยก็
เจ้า
นั่นแหละ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนคนอะ รีบกลับกันดีกว่ามั้ง
ใช่ใช่
ทางนี้แหละมั้งใช่ป่ะมึงโจ้
นี่แหละ
ใส่อยู่แล้วมั้งโอ้ได้ก็เกมคนอะ
เยอะอายุแล้ว ไม่พูด
ลกมากๆโอ้โหกว่าจะเดินมาถึง ไกลแล้วพี่พี่ อีกสักประมาณเนี่ยเดิน อ้อมเขาลุงนี้ไปอีกนิดหนึ่งก็ กลับไปถึงบ้านลุงกะเหรี่ยงแล้วนะ โอ้ย หนามเยอะมาก ผมจำทางได้ละนี่มึงโจทย์ที่เรามาเมื่อกี้ จำทางได้ละ นั่นไง ตรงนี้อีกนิดหนึ่งก็ถึงละ
嗯，ควายก็ตัวเชียว
โอ้เหนื่อยมาก โอ้มึงโจสุดยอดเลยอะโอ้โหลุงกะเหรี่ยงแบบสุดยอดจริงๆนะ ที่ผมเจอเมื่อกี้ แกวิ่งเข้าไปบวกกับ ลูกศิษย์ไอ้โผนมาเลยนะพี่พี่
เลิกลงไว้ส่งกันลาเนี่ยอย่าขาดไฟไว้ใช้เดินใช้เดินเลยจะใส่อยู่เนี่ยอะเคยอยู่ เมเยอร์ อย่าน้องเชอะเชอะจะซ่องจะอีจะอ้วนนะอย่าจะจ้าตามมาใส่เชอะ
แกบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่แกวัยรุ่นน่ะถ้าเจอไอ้กลุ่มคนพวกนี้เนี่ยแกไม่ปล่อยไว้สักคนหรอก แกแบบว่า วางของวางอาวุธหมดแล้วนะแกไม่อยากทำบาปก่อเข็นกรรมอะไรแล้วนะ
哎呦，有的
แต่ไอ้พวกนี้มันเกินไปจริงๆนะแกถึงไม่อยากปล่อยไว้นะ
个不老吃，个不老不色的，ไฟใจ
ถึงแล้วมึงโจ โอเคพี่เดี๋ยว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับอันนี้ก็ถึงบ้านลุงแล้วนะพี่ๆนะ ก็เดินออกไปอีกนิดนึงก็ ทะลุไปถึงบ้านลุงกะเหรี่ยงแล้วนะครับไปเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ